สวัสดีครับ มื้อนี้ผม นายเกษตรพ่อเพียงกสิพามาเมืองครับ การผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ปลาใส่อัตราส่ำใด กับน้ำ จักลิตร นะครับ ตอนนี้ถังที่ผมใส่อยู่คือถัง16ลิตรนะครับ น้ำ16ลิตร น้ำ16ลิตรก็สิใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เขย่าขวดก่อนไหม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ประมาณ1ปลากระป๋องครับ1ปลากระป๋อง เทลงไปเลยครับ ขวดน้ำอัดลมนี่ กะสิ ใส่ประมาณ ได้1ไร่ครับ1ไร่ หรืออัตราส่วนของการผสมน้ำก็คือ1ฝากระป๋องนี่ที่ได้20ลิตรนะครับแต่อันนี้ผมมีถัง16ลิตร หรือว่าผู้ที่ฉีดถังใหญ่1ขวดสามารถได้ ใส่ได้ประมาณ100ลิตรครับ100ลิตร ถังใหญ่ถัง200ลิตรก็ใส่2ขวดนะครับ ใส่2ขวด ระยะการฉีดก็คือ เริ่มจากการตัดเข่านะครับ อันนี้เข่าผมหน้าตัดนะครับ ตัดเข่าตอนบ่มีน้ำหมดแล้วครับน้ำเพียงตุ่มมอง น้ำอ้อเจ้าแอะแจะหรือว่าดินซุ่ม ผมก็เริ่มมาตัดเข่าครับ พอได้ตัดเข่าแล้ว ให้ใบเข่าเกิดมาประมาณ5 มือหรือว่า7 มือ ก็ฉีดสามารถฉีดได้เลยครับ สามารถนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือว่าฮอร์โมนอิหยังก็ตามฮอร์โมนต่างๆมาฉีดได้เลยครับนี่ ต่อปีนี้ผมใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เติมน้ำแล้วก็เขย่าถังครับปิดฝาเขย่าถัง น้ำผสมเข้ากันครับ ผสมเข้ากับน้ำจุลินทรีย์ เขย่าสีโดนๆจักหน่อย เอาได้แล้วล่ะครับ นี่ก็ท่านนี่ก็พร้อมฉีดแล้วครับ เดี๋ยววิดีโอต่อไปก็จะเป็นการฉีดรอบ2นะครับ การฉีดรอบแรก กับรอบ2ให้เว้นระยะห่าง ประมาณ10 มือ รอบที่3รอบที่3จึงเป็น ให้เป็นระยะห่างจากรอบที่2ไป15 มือนะครับ 15 มื้อ รอบที่4รอบที่5ก็15 มื้อต่อกันไปครับ จนเขาสิออกฮวง จนเขาเป็น ฮวงไปแล้วครับจังเซาฉีด บ่ถ้าเขาออกฮวงมาแล้วเราก็ฉีดรอบเดียวพอเขาออกฮวง แล้วก็เซาฉีดเลยครับนี่ ปล่อยไว้เลย เดี๋ยววิดีโอต่อไปก็สิพามาฉีดรอบ2นะครับเด้อ มื้อนี้วิดีโอ รอบแรกก็ส่ำนี้แหละครับ